สวัสดีครับมาพบกับรายการสาระเร็ว EP 80 นะครับกระผม รายการสาระเร็วเป็นรายการที่เอาสาระความรู้ครับมาเล่าอย่างรวดเร็วนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอกันทุกวันพฤหัสแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับไปดูดีกว่าวันนี้มีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจน่าสนใจมากกันบ้าง แล้วลิ้นพันหมดแล้ว <laughs> มาไปดูกัน อาหารแช่แข็งเสี่ยงอันตรายครับสถาบันโภชนามหิดลเผยแช่อุ่นยังไงให้ปลอดภัยนะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรไงครับป่า เรื่องราวเนื้อข่าวย่อๆเรื่องราวนะครับสถาบันโภชนามมหิดลนะครับเตือนว่าอาหารแช่แข็งหากกินผิดวิธีเสี่ยงอาหารเป็นพิษครับและได้สารอาหารไม่ครบถ้วนนะครับโดยเฉพาะวิตามินและใยอาหารที่ลดลงพร้อมแนะควรเลือกอาหารที่มีโซเดียมต่ำกว่า 500-600 มิลลิกรัมต่อมื้อนะครับไม่ควรเก็บและอุ่นซ้ำบ่อยครั้งนะครับและควรเสริมผักผลไม้เพิ่มเติมเพื่อช่วยสมดุลเรื่องสุขภาพนะครับโอ้โห เรื่องราวนักข่าวเต็มเรื่องราวนี้ครับอาหารแช่แข็งมื้อเร่งด่วนสารอาหารน้อยครับกินบ่อยทำร้ายสุขภาพนะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ทุกคนนะครับว่าอาหารแช่แข็งแบบสำเร็จรูปครับเป็นทางเลือกทางหนึ่งของคนมีเวลาน้อยครับก็เวลากินน้อยก็เลยกินแบบนั้นแหละนะครับบางคนถึงกับซื้อมาตุนไว้ในช่องฟรีซนะครับหรือว่าในตู้เย็นนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอุณหภูมิในตู้เย็นบ้านทั่วไปครับเหมาะกับการแช่แข็งอาหารเหล่านี้หรือไม่นะครับเคยเช็คกันไหมครับเพราะอาการแบบนี้นะครับอาจส่งผลทำให้อาหารเป็นพิษและอันตรายต่อสุขภาพได้นะครับ และในวันนี้นะครับรองศาสตราจารย์ดร.ชลัดนะครับสารติวรางคณานะครับผิดต้องขออภัยจริงๆนะครับผู้อำนวยการสถาบันโภชนาการมหาลัยมหิดลนะครับจะมาพูดถึง3ความเสี่ยงผลเสียต่อสุขภาพหากกินอาหารแช่แข็งอย่างไม่เหมาะสมนะครับพร้อมถึงแนะวิธีการเลือกกินอาหารแช่แข็งที่ดีต่อสุขภาพครับรวมถึงการเก็บและอุ่นอาหารแช่แข็งที่ถูกวิธีเพื่อทำให้อาหารแช่แข็งนั้นถูกสุขลักษณะและไม่ทำร้ายสุขภาพนะครับและในเรื่องราวนี้ครับหลายคนเชื่อว่านะครับช่องแช่แข็งหรือช่องฟรีซของเรานะครับเป็นช่องแช่อมตะนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับไม่ถูกต้องเลยครับชุดความคิดนี้นะครับเพราะคุณภาพอาหารจะสามารถลดลงได้ระหว่างการแช่แข็งนะครับโดยเฉพาะในบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมกับการเก็บรักษานานๆนะครับหรือเก็บวัตถุดิบนานๆนะครับเอาออกมาแล้วกลับมานำใช้ใหม่อีกครั้งนะครับก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับกับจุลินทรีย์ที่จะเติบโตและทำให้อาหารเป็นพิษได้เหมือนกันนะครับผม และในเรื่องราวนี้ครับการแช่แข็งเป็นวิธีการเก็บรักษาที่สามารถรักษาคุณค่าทางอาหารได้พอสมควรเลยนะครับและสามารถเก็บได้เป็นระยะเวลานานๆมากๆนะครับนิยมนำมาเป็นวิธีการเก็บรักษาอาหารที่ใช้กันแพร่หลายนะครับและอาหารแช่แข็งนี้ครับที่เรานำมากินครับมักจะเป็นเมนูซ้ำๆกันไปนะครับไม่กี่เมนูครับดังนั้นครับการกินประจำหรือการกินซ้ำๆครับอาจจะเสี่ยงเรื่องของการได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนด้วยนะครับซึ่งจะมีเรื่องผักและเส้นใยอาหารที่น้อยลงด้วยครับดังนั้นครับจึงไม่ได้เป็นมื้ออาหารที่หลากหลายมากพอนะครับย้ำนะครับ และในเรื่องราวนี้ครับอาหารที่กินเหลือแล้วมาอุ่นซ้ำนะครับจะทำให้สารอาหารลดลงส่วนใหญ่ครับจะเป็นกลุ่มวิตามิน B และ C นะครับที่สำคัญต่อร่างกายซะด้วยนะครับและสารแคโรทีนอยด์นะครับลดลงมากพอสมควรเลยนะครับและหลายเมนูนะครับที่เป็นอาหารแช่แข็งมักมีโซเดียมสูงนะครับเสี่ยงต่อสุขภาพนะครับและใน1วันแนะนำครับให้กินไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมนะครับคนที่มีปัญหาโรคความดันโลหิตสูงนะครับโรคหลอดเลือดหัวใจครับหรือโรคไตนะครับไม่เหมาะสมที่จะกินประจำนะครับในอาหารแช่แข็งนี้นะครับเพราะสารอาหารไม่ครบครับและเราจะเสริมได้ด้วยการกินผักและผลไม้ครับย้ำนะครับถ้าสมมติว่าไม่สามารถหารับประทานแบบอื่นได้ต้องรับประทานอาหารฟรีเท่านั้นก็ให้เพิ่มนะครับสารอาหารด้วยนะครับการทานผักและผลไม้เพิ่มความหลากหลายในมื้ออาหารนะครับและได้ปริมาณสารอาหารที่สมดุลพอสมควรนะครับอาหารที่แช่แข็งไม่ควรรับประทานหรือกินจนบ่อยเกินไปเนื่องจากมีโซเดียมสูงนะครับอีกเรื่องนึงครับถ้าเราเลือกอาหารแช่แข็งครับเราสามารถเลือกดูฉลากข้างๆกล่องนะครับว่าอันไหนมีปริมาณโซเดียมมากเกินไปครับและแนะนำไม่ควรเกิน 500 ถึง 600 มิลลิกรัมนะครับ หยุดด่วนก่อนร่างพังนะครับ8อาการที่บอกว่าคุณเครียดหนักโดยไม่รู้ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวย่อเรื่องข่าวเต็มๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจะเป็นอะไรยังไงครับ เรื่องราวเนื้อข่าวย่อนะครับอาการที่บอกว่าคุณอาจจะเครียดหนักโดยไม่รู้ตัวนะครับนอนไม่หลับครับหรือหลับไม่สนิทครับปวดหัวเรื้อรังครับหงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวนรู้สึกเหนื่อยล้าครับไม่มีแรงครับความจำไม่ค่อยดีครับหรือความจำแย่สมาธิสั้นครับระบบย่อยอาหารผิดปกติใจสั่นหายใจไม่ทั่วท้องครับน้ำหนักขึ้นหรือลดลงผิดปกติครับหากมีหลายอาการนี้ครับควรพักผ่อนดูแลตัวเองและผ่อนคลายมากขึ้นก่อนสุขภาพจะพังอย่างรุนแรงนะครับไปดูเนื้อข่าวเต็มกันดีกว่าครับไป และเรื่องราวเนื้อข่าวเต็มเรื่องราวนี้ครับความเครียดเป็นเรื่องที่คนยุคนี้ต้องเผชิญนะครับบางครั้งเราก็เครียดโดยไม่รู้ตัวนะครับโอ้โหขับรถก็เครียดตื่นขึ้นมาบางทียังเครียดว่าจะทานอะไรดีจะเอายังไงเป็นเดือนชนเดือนใช่ไหมครับทำให้รู้สึกร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเตือนให้เราต้องหยุดคิดและหยุดเครียดและดูแลตัวเองนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงที่ต้องรับมือกับความเครียดหรือรับมือในหลายบทบาทในชีวิตครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์ดังนั้นครับเรามาดู8อาการครับที่บอกคุณว่าคุณกำลังเครียดหนักโดยไม่รู้ตัวกันนะครับ และอาการ 8 อย่างนี้นะครับเป็นอาการที่เตือนคุณบอกว่าคุณกำลังเครียดหนักและควรจะหยุดพักนะครับ 1 ครับนอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิทนะครับคุณเคยไหมครับรู้สึกว่านอนไปตั้งหลายชั่วโมงแต่ตื่นมายังรู้สึกนอนไม่เพียงพอยังรู้สึกเพลียนะครับหรือบางคืนครับก็นอนไม่หลับทั้งที่เหนื่อยมากๆนะครับและนี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเครียดหนักนะครับเพราะความเครียดครับทำให้สมองทำงานตลอดเวลาครับส่งผลให้ร่างกายพักผ่อนได้ไม่เต็มที่นะครับทางแก้ปัญหานี้ก็คือนะครับลองปรับพฤติกรรมในการนอนครับงดใช้โทรศัพท์ก่อนนอน1ชั่วโมงครับฟังเพลงเบาๆหรือดื่มชาคาโมไมล์จะช่วยผ่อนคลายได้ดียิ่งขึ้นนะครับหูยสุดยอดไปเลยครับ 2 ครับปวดหัวเรื้อรังโดยไม่มีสาเหตุนะครับหากคุณมีอาการปวดหัวดื้อๆครับหรือปวดหัวจี๊ดๆขึ้นมาแบบไม่มีสาเหตุไม่มีเหตุและผลนะครับอาจจะเป็นผลจากความเครียดนะครับทำให้กล้ามเนื้อตึงตัวนะครับโดยเฉพาะบริเวณบ่าคอไหล่ครับซึ่งส่งผลต่อการปวดหัวได้ดีที่สุดนะครับและลองนวดคลายกล้ามเนื้อลองฝึกหายใจเข้าช้าๆออกช้าๆครับเพื่อให้ร่างกายช่วยผ่อนคลายและ relax ลงมากขึ้นนะครับ 3 ครับหงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวนนะครับถ้ารู้สึกว่าตัวเองหงุดหงิดง่ายอ่อนไหวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆง่ายๆนะครับหรือบางทีครับรู้สึกเศร้าแบบไม่มีสาเหตุนะครับนี่อาจจะเป็นสัญญาณครับที่คุณกำลังมีความเครียดสะสมนะครับลองใช้เวลาทำในสิ่งที่ชอบนะครับเช่นอ่านหนังสือฟังเพลงดูซีรีส์ครับทำกิจกรรมกลางแจ้งที่สนุกครับย้ำช่วงนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ทำเพราะมี PM 2.5 เยอะมากนะครับหรือเดินออกไปเดินเล่นนะครับเพื่อให้สมองได้ผ่อนคลายบ้างนะครับผมแนะนำอีกเรื่องหนึ่งคือมองสีเขียวต้นไม้ช่วยผ่อนคลายได้มากขึ้นนะครับ 4 ครับรู้สึกเหนื่อยล้าแม้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับถ้าคุณตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกหมดแรงหรือทำอะไรก็ไม่มีพลังนะครับทั้งที่ไม่ได้ออกแรงมากครับอาจเป็นเพราะความเครียดครับทำให้ร่างกายใช้พลังงานมากกว่าปกตินะครับทำให้รู้สึกอ่อนเพลียตลอดเวลาครับลองปรับเวลาพักผ่อนให้เพียงพอหันมาทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับเช่นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไร้ไขมันนะครับหรือวิตามินจากผักและผลไม้ครับหรือจะเป็นวิตามินเพิ่มเติมเป็นแบบวิตามินซีและ B อะไรเงี้ยครับจะช่วยเรื่องราวนี้ได้ดีขึ้นนะครับ 5 ครับความจำแย่สมาธิสั้นและคิดอะไรไม่ออกนะครับเคยไหมครับรู้สึกว่าตัวเองชอบลืมอะไรแบบง่ายๆนะครับหรือไปทำงานสักพักนะครับรู้สึกสมองตื้อๆครับอาจจะเป็นผลมาจากความเครียดครับที่ส่งผลโดยตรงต่อสมองนะครับทำให้ประสิทธิภาพการจำและโฟกัสลดลงครับลองฝึกสมาธิหรือครับเวลากลางวันนะครับพักเที่ยงนะครับพักสายตาสัก 5-10 นาทีครับเพื่อให้สมองดีขึ้นและ reset สมองให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ 6 ครับระบบย่อยมีปัญหานะครับถ้าคุณรู้สึกท้องอืดปวดท้องท้องเสียหรือท้องผูกบ่อยๆนะครับโดยไม่มีสาเหตุด้วยนะครับอาจจะเป็นเพราะจากความเครียดส่งผลต่อระบบย่อยอาหารโดยตรงนะครับจึงหลีกเลี่ยงอาหารที่ย่อยยากครับดื่มน้ำให้เพียงพอและพยายามหาวิธีคลายเครียดครับเช่นออกกำลังกายเบาๆเป็นต้นนะครับผม 7นะครับหายใจสั่นหายใจไม่ทั่วท้องนะครับถ้ารู้สึกว่าอยู่ดีๆครับหัวใจเต้นเร็วผิดปกตินะครับหรือหายใจไม่สุดนะครับหรือรู้สึกอึดอัดมากเหมือนขาดอากาศหายใจนะครับอาจจะเป็นการที่ร่างกายตอบสนองต่อความเครียดมากเกินไปครับลองฝึกหายใจแบบ 4 7 8 นะครับคือหายใจเข้าช้าๆเป็นเวลา4วินาทีและกั้นหายใจไว้7วินาทีและหายใจออกช้าๆ8วินาทีครับช่วยร่างกายผ่อนคลายและใช้ การกำหนดหายใจนี้ได้อย่างเต็มที่ได้ด้วยนะครับ8ครับน้ำหนักขึ้นหรือลดลงผิดปกตินะครับความเครียดอาจทำให้สาวๆหลายคนนะครับกินเยอะขึ้นนะครับหรือบางคนอาจกินน้อยลงครับจนส่งผลต่อน้ำหนักโดยไม่รู้ตัวนะครับเพราะฮอร์โมนความเครียดนะครับหรือคอร์ติซอลนะครับมีผลต่อการเผาผลาญไขมันเผาผลาญในร่างกายนะครับลองปรับพฤติกรรมนะครับในการกินในมื้อเล็กๆครับและเลือกทานอาหารที่ช่วยลดความเครียดนะครับเช่นดาร์กช็อกโกแลตครับหรือถั่วที่มีแมกนีเซียมสูงจะช่วยในเรื่องราวนี้ได้นะครับ และเรื่องราวสุดท้ายนี้นะครับหากคุณมีอาการหลายข้อเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับนั่นเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเครียดหนักเกินไปแล้วนะครับและถึงเวลาต้องพักผ่อนวางสิ่งที่ต้องแบกไว้วางสิ่งที่ต้องยึดและถือไว้ดูแลตัวเองให้มากขึ้นครับดังนั้นครับอย่าลืมว่าการพักผ่อนการผ่อนคลายก็สำคัญพอๆกับการทำงานหนักนะครับสุขภาพดีจิตใจดีครับชีวิตก็จะดีขึ้นไปด้วยนะครับฉะนั้นสู้ๆครับอย่าให้เราต้องมานั่งดูแลตัวเองในวันที่มันยังดูแลไม่ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ วิธีปรับปรุงแบคทีเรียในลำไส้นะครับเสริมภูมิหุ่นดีลดเสี่ยงสารพัดโรคนะครับเดี๋ยวไปดูด้วยข่าวย่อเกี่ยวกับประเด็นนี้แล้วเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับไป เรื่องราวในข่าวย่อนะครับการมีแบคทีเรียที่ดีหลากหลายในลำไส้ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะครับลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังนะครับเช่นเบาหวานโรคหัวใจและภาวะซึมเศร้านะครับการปรับปรุงแบคทีเรียในลำไส้ทำได้โดยการรับประทานพืชผักหลากสีหลากชนิดให้หลากหลายมากขึ้นนะครับถึง30ชนิดต่อสัปดาห์นะครับแน่อย่างที่ผมพูดไว้หลากสีหลากชนิดนะครับเพิ่มใยอาหารครับหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปรับประทานอาหารพรีไบโอติกนะครับและโปรไบโอติกครับใช้น้ำมันมะกอกในการทำให้บริสุทธิ์ครับและดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายครับนอนหลับให้เพียงพอครับและจัดความเครียดอย่างเหมาะสมผลลัพธ์ที่ดีจะสามารถเกิดขึ้นได้รวดเร็วแต่รักษาสุขภาพในระยะยาวต้องอาศัยความสม่ำเสมอนะครับ เอาละครับวันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องครับการมีแบคทีเรียที่ดีครับและแข็งแรงครับในหลากหลายลำไส้เรานะครับทำให้คุณเชื่อมโยงกับประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพมากมายครับรวมถึงการปรับปรุงและการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจเบาหวานหอบหืดและภาวะซึมเศร้าได้นะครับโรคลำไส้แปรปรวนและโรคอาการแพ้บางชนิดครับแต่คุณสามารถปรับปรุงจุลินทรีย์ลำไส้ของคุณให้ดีรวดเร็วและยิ่งขึ้นได้มากขึ้นอีกนะครับ และในเรื่องราวนะครับจุลินทรีย์ในร่างกายของเราครับประกอบด้วยเซลล์นับล้านล้านเซลล์นะครับรวมถึงแบคทีเรียไวรัสและเชื้อรานะครับโดยชุมชนที่ใหญ่สุดที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับอยู่ในลำไส้ของเรานี่เองนะครับและในความเป็นจริงครับเซลล์แบคทีเรียมีมากกว่าเซลล์มนุษย์ในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นครับสุขภาพในลำไส้ที่ดีครับเชื่อมโยงกับสุขภาพอวัยวะอื่นแทบทุกส่วนนะครับโดยเรื่องราวนี้ครับดร.เมแกน รอสซี่ครับหรือที่รู้จักกันในการว่าเขาชื่อว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพลำไส้ได้กล่าวคำนี้ไว้นะครับ และเรื่องราวนี้ครับสมาคมนักกำหนดอาหารแห่งราชอาณาจักรครับได้ระบุเหตุผลว่าทำไมจุลินทรีย์ในร่างกายของเราจึงช่วยเรานะครับซึ่งรวมแบคทีเรียในลำไส้ที่มีบทบาทในการย่อยอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับย่อยสลายในอาหารและการดูดซึมสารอาหารด้วยนะครับ ซึ่งแบคทีเรียเหล่านี้ครับจะผลิตวิตามินหลายชนิดครับรวมถึงโฟเลตครับ B2 B12 ครับวิตามิน K พวกมันครับยังผลิตกรดไขมันสายสั้นนะครับต้องใช้คำว่าพวกมันขออภัยด้วยนะครับและลดการอักเสบครับซึ่งป้องกันความผิดปกติของลำไส้ใหญ่ครับและลดระดับคอเลสเตอรอลและระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับและพวกมันยังกระตุ้นเซลล์ต่อสู้กับการติดเชื้อในกระแสเลือดได้อีกด้วยนะครับเฮ้อ และคำถามมีอยู่ว่าเลยครับว่าคุณสามารถปรับปรุงแบคทีเรียในลำไส้ของคุณได้เร็วแค่ไหนนะครับโดยเรื่องราวนี้ครับดร.รอสซี่ได้กล่าวเพิ่มเติมไว้ว่านะครับเรามีความสามารถในการกำหนดจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราได้ง่ายๆนะครับด้วยวิธีที่เราปฏิบัติต่อมันนะครับและการกำหนดเป้าหมายที่อาหารของเราครับจะเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการเพิ่มความหลากหลายของจุลินทรีย์ในลำไส้เรานะครับแม้ว่างานวิจัยบางชิ้นครับจะชี้ให้เห็นว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงจุลินทรีย์ในลำไส้ของคุณได้ง่ายเพียงไม่กี่วันนะครับวงเล็บครับทั้งในทางที่ดีหรือแย่ลงนะครับแต่สิ่งนี้ครับอาจจะขึ้นอยู่ครับกับปัจจัยหลายประการนะครับหลายอย่างรวมถึงความรุนแรงของการเปลี่ยนแปลงที่คุณทำกับอาหารและวิถีชีวิตต่อคุณนะครับ อ๋อเรากำหนดด้วยตัวเราเองไงครับและในเรื่องราวนี้ครับในประโยชน์ระยะยาวครับอาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนจึงจะปรากฏให้เห็นนะครับและงานวิจัยเดียวกันนะครับพบว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ครับก็สามารถกลับคืนสู่องค์ประกอบเดิมได้นะครับฮะหากคุณกลับไปรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับเช่นนะครับการรักษาการเปลี่ยนแปลงและประโยชน์ระยะยาวต้องรับการสนับสนุนอย่างสม่ำเสมอและเป็นประจำนะครับโดยเรื่องนี้ครับดร.ซุนนีพาเทลครับนักวิทยาศาสตร์คลินิกกล่าวไว้นะครับ โดยเรื่องนี้ครับแบคทีเรียลำไส้ของแต่ละคนแตกต่างกันมากนะครับวงเล็บครับรายงานว่าครับคนที่ไม่เกี่ยวข้องกันมีสายพันธุ์ที่แบคทีเรียเดียวกันครับไม่เกิน 30% ครับดังนั้นครับระยะเวลาที่เปลี่ยนแปลงจึงมีผลต่อเรื่องเฉพาะบุคคลมากครับเรื่องราวนี้ดร.รอสซี่ได้กล่าวไว้นะครับ และคำถามถัดมานะครับคุณควรรับประทานอะไรเพื่อปรับปรุงแบคทีเรียในลำไส้ของคุณนะครับแต่ละคนครับมีความแตกต่างกันนะครับแต่หากคุณต้องการปรับปรุงจุลินทรีย์ในลำไส้ของคุณครับหลักการกว้างๆครับบางอย่างครับสามารถทำได้กับทุกคนได้ตอนนี้เลยนะครับและเรื่องราวครับการรับประทานอาหารจากพืชหลากหลายและแตกต่างกันออกไปครับและฉันแนะนำให้ตั้งเป้าหมายครับคะแนนพืชนะครับ 30 ทุกสัปดาห์นะครับดร.รอสซี่กล่าวเพิ่มเติมไว้ว่านะครับซึ่งหมายถึงการรับประทานอาหารพืชแตกต่างกัน 30 ชนิดครับสิ่งเหล่านี้ครับรวมถึงผักผลไม้และธัญพืชและเมล็ดตระกูลถั่วทั้งหมดนะครับถั่วเปลือกแข็งเมล็ดทุกชนิดครับสมุนไพรและเครื่องเทศครับลำไส้ที่แข็งแรงครับจะมีชุมชนจุลินทรีย์ที่หลากหลายนะครับซึ่งแต่ละชนิดครับชอบอาหารที่แตกต่างกันด้วยนะครับดังนั้นยิ่งอาหารของคุณมีความหลากหลายมากเท่าไหร่ครับแบคทีเรียที่หลากหลายก็เจริญเติบโตในลำไส้คุณได้ดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ผมเข้าใจจุดนี้แล้วนะครับเหมือนกับที่คุณหมอหรือว่านักโภชนาการหลายๆคนแนะนำให้ทานอาหารหลากสีหลากชนิดเพื่อเหตุนี้นี่เองนะครับ และการรับประทานใยอาหารให้มากขึ้นนะครับคนส่วนใหญ่รับประทานอาหารน้อยกว่าควรจะเป็นนะครับผลไม้ผักพืชตระกูลถั่วถั่วเปลือกแข็งนะครับและธัญพืชเต็มเมล็ดครับเป็นอาหารของแบคทีเรียที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วนะครับซึ่งจะหมักใยอาหารในกระบวนการผลิตสารที่เชื่อกันว่าปกป้องนะครับ เช่นกรดไขมันสายสั้นนะครับเราได้รับคำแนะนำให้รับประทานใยอาหารอย่างน้อย30 กรัมต่อวันนะครับแต่การเพิ่มปริมาณใยอาหารเพียงวันละ6 กรัมต่อวันนะครับวงเล็บครับปริมาณในซีเรียลอาหารเช้านะครับที่มีใยอาหารสูง1ชามครับหรือขนมปังโฮลวีตหนา2แผ่นนะครับพบว่ามีผลต่อแบคทีเรียลำไส้หากอาหารของคุณมีใยอาหารต่ำครับการเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันอาจทำให้เกิดลมและท้องอืดได้นะครับ ดังนั้นครับควรเปลี่ยนแปลงทีละน้อยนะครับและดื่มน้ำเพิ่มขึ้นนะครับทีละน้อยต้องขออภัยนะครับ แล้วเพิ่มน้ำเพิ่มขึ้นครับจะช่วยให้ใยอาหารเพิ่มการหมักสารที่ปกป้องร่างกายเราได้นะครับ ถัดมานะครับหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปสูงนะครับอาหารเหล่านี้มักจะมีส่วนผสมที่ยับยั้งแบคทีเรียดีครับหรือเพิ่มแบคทีเรียที่ไม่ดีของเรานะครับเฮ้อจริงหรอถัดมานะครับอาหารโปรไบโอติกนะครับแบคทีเรียที่ดีครับมีชีวิตมักพบในอาหารหมักดองครับเช่นโยเกิร์ตกิมจิกะหล่ำปีดองครับอาจจะกระตุ้นให้จุลินทรีย์เติบโตมากขึ้นนะครับรับประทานหากคุณชอบนะครับค้นหาวิธีการหมักดองได้ที่ต่างๆนะครับ ข้อถัดมานะครับเลือกน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษกว่าไขมันอื่นๆนะครับเมื่อทำได้นะครับไขมันชนิดนี้จะมีสารโพลีฟีนอลที่เป็นมิตรต่อจุลินทรีย์มากที่สุดนะครับอ๋อไม่ใช่ไขมันทรานส์ด้วยเนาะสุดยอดครับยาปฏิชีวนะทำลายแบคทีเรียดีครับเช่นเดียวกับแบคทีเรียที่ไม่ดีครับฉะนั้นครับหากคุณต้องการยาปฏิชีวนะนะครับให้แน่ใจว่าคุณรับประทานอาหารจำนวนมากที่ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ลำไส้หลังจากนั้นได้นะครับง่ายๆสั้นๆยาฆ่าเชื้อหรือเขาเรียกกันว่าอะม็อกซี่ครับควรระวังไว้อย่างดีเลยนะครับ วิถีชีวิตส่งผลต่อแบคทีเรียในลำไส้อย่างไรนะครับมีการแสดงให้เห็นว่าการอดนอนครับแม้เพียงบางส่วนบางขั้นตอนนะครับอาจส่งผลกระทบต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ของคุณนะครับการสร้างกิจวัตรประจำวันครับและการหลีกเลี่ยงคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ในตอนเย็นครับจะสามารถช่วยคุณนอนหลับได้ดีในตอนกลางคืนครับและนอกจากนี้ครับการจัดระดับความเครียดนะครับและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับเป็นกุญแจสำคัญต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ที่แข็งแรงครับตามคำกล่าวของดร.รอสซี่นะครับโห ง่ายๆสั้นๆครับเราสุขภาพดีจุลินทรีย์สุขภาพดีและส่งผลซึ่งกันและกันนะครับ จุลชีพสำคัญมากๆในร่างกายเราและคุณสงสัยไหมครับว่าคุณจะรู้ได้อย่างไรครับว่าคุณมีลำไส้ที่แข็งแรงนะครับคงไม่ต้องมานั่งทำอะไรให้มันดูวัดนู่นนี่นั่นนะ ในเรื่องราวนี้ครับดร.รอสซี่กล่าวเพิ่มเติมไปว่านะครับเป็นคำถามที่พบได้บ่อยสุดเมื่อฉันได้รับคลินิกและบนโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งเป็นคำถามที่ฉันไม่อยากตอบและไม่สามารถตอบได้ง่ายนะครับเสริมได้ด้วยว่านะครับไม่มีมาตรการใดๆหรือมาตรการเดียวหรือไม่มีเลยสรุปเป็นมาตรฐานได้ว่าประเมินได้ว่าลำไส้ของเธอมีสุขภาพที่ดีและไม่แนะนำให้ชุดทดสอบจุลินทรีย์ลำไส้ในเชิงพาณิชย์ด้วยนะครับเพื่อประเมินความเป็นไปได้นะครับลูกค้าจะมีจุลินทรีย์หลากหลายและคำถามเกี่ยวกับปริมาณพืชที่บริโภคนะครับคุณภาพในการนอนหลับและระดับความเครียดครับรูปแบบในการออกกำลังกายพวกเขาครับมากกว่าการที่จะต้องใช้ชุดตรวจที่มีราคาสูงนั่นเองนะครับ ความหมายก็คือการดำเนินชีวิตการกินการอยู่การลดความเครียดก็จะบ่งบอกสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกแค่นั้นเองครับเรื่องราวนะครับจุลินทรีย์ลำไส้ของคุณเปลี่ยนแปลงไปตามอายุนะครับแต่บทวิจัยหนึ่งครับชี้ให้เห็นว่าการที่เรายังไม่แน่ชัดกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ครับเกิดการเปลี่ยนแปลงทางสภาพสรีรวิทยาครับหรือการอักเสบที่เกี่ยวข้องกับอายุนะครับการเสื่อมสภาพของระบบภูมิคุ้มกันทีเล็กทีน้อยหรือยาอาหารครับหรือภาวะสุขภาพเรื้อรังครับจะเกี่ยวข้องกับจุลินทรีย์ไหมยังไม่แน่ชัดนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับดร.พาเทลครับกล่าวเพิ่มเติมไว้นะครับว่าการให้เวลากับลำไส้ของคุณจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับและเสริมเพิ่มเติมอีกว่านะครับคุณไม่สามารถเด็กเกิน ไปหรือแก่เกินไปจะทำให้แน่ใจว่าคุณกำลังปรับปรุงจุลินทรีย์ในลำไส้ของคุณก็คืออย่าเอาเรื่องนี้เป็นข้ออ้างครับทำตั้งแต่วันนี้ครับ now เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ EP นี้ครับผมเลือกเรื่องราวที่เป็นสุขภาพมาเน้นๆเพราะผมเชื่อว่าสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกและเกราะป้องกันที่ดีที่สุดคือร่างกายตัวเราเองนะครับฉะนั้นครับใครชื่นชอบคอนเทนต์นี้ครับเจอทุกวันพฤหัสแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับไปเลยเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระแผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม